สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลค่ะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำไม่นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ และใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยค่ะ นี่คือคลิปดวงนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใครที่กด Super Thanks ให้อาจารย์นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ อยากทำคลิปดีๆออกมามากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ มาต่อกันที่ราศีกุมหรือว่าลัคนาราศีกุมนะ ของอาจารย์จะดูได้ทั้งสองแบบเลยนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ใครที่ไม่รู้เวลาเกิดนะ สามารถดูได้ตามวันเดือนปีได้เลยนะจ๊ะ ในช่วงแรกอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำ อาจารย์จะสับไพ่ใหม่ในทุกๆคลิปนะ ใครที่ไม่สามารถรอได้นะ อาจารย์แนะนำให้เลื่อนไปในช่วงของคำทำนายได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะทุกคน อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่สุขภาพกันก่อนเลยนะ สุขภาพนะคะ ร่างกายอาจจะเหนื่อยล้าสะสมได้นะ ในครึ่งเดือนหลังนี้ ส่งผลให้คุณป่วยบ่อยนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณเนี่ยพักผ่อนบ้างนะคะ แล้วก็ อืม อยากให้คุณพักผ่อน อยากให้คุณหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะคะ ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็จะต้องรีบฟื้นฟูแล้วก็ปรับตัวนะคะ แต่ร่างกายของคุณเนี่ยก็ไม่ได้แย่ไปแบบ คือคุณเป็นคนร่างกายแข็งแรง ทีเนี้ยพอมันเหนื่อยล้าสะสมปุ๊บเนี่ย มันก็จะฟื้นฟูและปรับตัวได้ง่ายนะคะ ได้เร็วนะ แต่ว่าก็อยากให้พักผ่อนมากยิ่งขึ้น แล้วก็หันมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเรื่องโชคลาภค่ะ การเดินทางไกลไปยังสถานที่ใหม่ๆนะคะ จะทำให้มีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะ เพศหญิงจะช่วยชี้นำโชค รวมทั้งอาจจะได้สิทธิพิเศษบางอย่างด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ต่อไปมาเรื่องของการงานกันเลยค่ะ การงานใครที่อยากย้ายงานในช่วงนี้มีโอกาสย้ายงานนะคะ ให้เดินหน้าต่อนะ ใครที่อยากย้ายตัดสินใจเลย ย้ายได้ในช่วงนี้นะคะ และในช่วงนี้มีผู้ใหญ่เอ็นดูในเรื่องของการงานมากๆเลยนะ มีการเอ่อทำงานฟรีเกิดขึ้น มีการ คือคนเขาเห็นว่าเรามีความรู้เนาะ แล้วเขาก็มาขอความช่วยเหลือเรื่องการงานจากเราให้เราทำให้นะคะ ทีนี้มันจะส่งผลดียังไง มันก็จะส่งผลดีให้คุณนะคะ มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะ ทุกคนก็จะเห็นอกเห็นใจคุณนะคะ แล้วก็เวลาคุณมีปัญหาเนี่ย ทุกคนก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ และการงานในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ งานประจำหรือว่างานธุรกิจส่วนตัวนะคะ ให้ผลดี งานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเนี่ยยิ่งดี ใครที่ขายปุ๋ยขายสิ่งของเกี่ยวกับต้นไม้ หรือว่าตำแหน่งงานที่ต้องลงพื้นที่ชนบท หรือที่ที่มีต้นไม้เยอะๆ เช่นชมรมหรือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมป่าไม้ทำนาก็จะดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ และการงานของคุณนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้จะดีกว่าเดิมที่ผ่านมานะ และมันจะค่อยๆดีขึ้น เจอวิธีการทำงานที่ทำให้งานเนี่ยออกมาดีกว่าเดิม ง่ายกว่าเดิมนะคะ หรือได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองจ้า ต่อไปมาเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ การเงินใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ มีโอกาสได้เงินนะคะ ใครอยากได้เงินเยอะต้องเดินทางเยอะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ เพราะว่ามันเป็นการเสริมดวงเรื่องการเงินของคุณนะคะ และคุณจะเจอช่องทางในการหาเงินที่สามารถปลดหนี้ได้ หรือถ้าเคยมีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ คุณจะเจอช่องทางในการคลี่คลายปัญหาด้านการเงินจ้า ปังมาก การเงินปังมาก มีช่องทางในการหาเงินเพิ่มขนาดนี้ไม่ปังได้ไงนะคะ และคุณมีโอกาสได้ซื้อ ได้ซื้อสิ่งของหรือว่านำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับความสวยความงามก็จะดีมากๆ ใครที่เอ่ออยากหาธุรกิจเสริมทำนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ให้ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ จะทำให้คุณนะคะปังมากขึ้นหรืออาชีพเสริมนะคะ ที่ควรจะทำนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะ ก็จะดีนะคะ และให้ระวังการใช้เงินไปกับบางอย่างนะคะ แล้วผิดแผนไม่เป็นไปตามแผนนะ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการแก้ไขตรวจสอบการเงินให้ดีนะคะ คุณจะต้องมีการวางแผนการเงินให้ดีนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่ทำให้เงินเนี่ยมีปัญหาภายหลังนะจ๊ะ ต่อไปเป็นเรื่องความรักกันบ้างค่ะ ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมดสามสถานะด้วยกันนะคะ ก็จะมีสถานะโสด คนมีคู่คือคนที่คุยแล้วก็คบกันเกินหกเดือน อาจจะแต่งงานหรือว่ายังไม่แต่งงานก็ได้นะคะ และก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันนะคะ ยังไม่ถึงหกเดือนนะ อ่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดกันเลยจ้า คนโสดจ๋าจะเจอ คนรักที่คอยปกป้องเราจากสิ่งไม่ดี หรืออาจจะเจอคนรักโดยบังเอิญ เจอแบบลมเพลมพัด แต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอเขาในช่วง ในช่วงนี้นะ อาจารย์แนะนำอย่าให้เพิ่งบอกใคร ให้มันเป็นความลับไปก่อนเนาะ ให้มันเป็นความลับไปก่อน แล้วคู่ของคุณคนนี้เป็นคนที่ ง่ายๆ ใช้ชีวิตสบายๆนะ ใช้ชีวิตสบายๆ และเขาจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณนะคะ ในเรื่องการเงินและก็หนี้สินด้วยนะ เป็นคนที่มีความรักมั่นคงค่ะ เป็นคนไม่ค่อยแสดงออก แต่เป็นคนที่มีความรักมั่นคง เขาจะมาผลักดันให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน การเงินด้วยนะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะได้แฟนที่เอ่อเก่งในเรื่องของงานบ้านนะคะ และเขาจะเข้ามาช่วยในเรื่องของทำให้เราประสบความสำเร็จอะเออ พูดง่ายๆเลย แต่อย่าเพิ่งบอกใครในช่วงนี้นะจ๊ะ คนโสดจะเจอแล้วจ้า ต่อไปคนมีคู่นะ คนมีคู่มีโอกาสมีลูกมีบุตรนะคะ ในช่วงนี้ ใครที่อยากมีลูกนะคะ มีโอกาสมีได้นะ และในช่วงนี้นะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นนะ คุณจะมีการเคลียร์กัน จะมีการเคลียร์กันแล้วก็ เอ่อ มีการแก้ปัญหากัน ไม่ทำให้ปัญหานั้นนะเกิดขึ้นมาอีก มีการคุยกันแบบจริงๆจังๆอะนะคะ เพื่อที่อยากจะประคับประคองความรักนะคะ ให้ไปได้นานกว่านี้เนาะ และผู้หญิงนะคะ ที่หยิบได้ใบนี้นะ หรือใครที่กำลังดูอยู่นะที่เป็นผู้หญิงเนี่ย คู่ของคุณเนี่ย คุณจะเจอผู้ชายที่ดูดี มีสง่าราศีนะ อืม แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย จะอาจจะได้ผู้หญิงอวบ หรือว่า เอ่อ ผู้หญิงผอมไปเลยเนาะ หรือเป็นคนที่มีหุ่น แบบอย่างเงี้ย หุ่นตามไพ่เลยอ่ะ เป็น fit and firm เลยนะคะ เนาะ คู่ของคุณจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ และในช่วงนี้ดวงคู่ของคุณนะจะเสริมเรื่องการงานการเงินคุณดีมากๆนะคะ และรู้สึกว่า คนคนนี้ดีจังเลย คบกับคนนี้ไม่เคยเจอใครที่คุยแล้วก็รู้สึกดี มากๆเหมือนคนคนนี้ อยากจะแต่งงานกับคนคนนี้นะ ดูสิ คือไพ่เนี่ยขึ้นมาว่าคุณมีเกณฑ์มีลูกมีบุตรนะคะ และใครที่ยังไม่ได้แต่งงานมีโอกาสแต่งงานจ้า ต่อไป คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างค่ะ โอ้โห คู่จ้ะ เป็นคู่ค่ะ เป็นคนที่มีความหล่อ เป็นคนที่มีความรักมั่นคง เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคะ คบกับคนนี้แล้วมีความสุขมาก มีความสุขแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นการใช้ชีวิตแบบธรรมดาแต่มีความสุข เขาเป็นเนื้อคู่คุณค่ะ อ่ะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไร อยากฝากถึงคุณคะในครึ่งเดือนหลังนี้ ได้ไพ่พระแม่การี หมายเลข สามสิบสาม นะ เรามาฟังข้อความจากพระแม่กันค่ะ สำหรับผู้ที่มีชีวิตด้วยความกลัว ด้วยความกังวล ไพ่ใบนี้แนะนำให้คุณลองถามตัวเองว่า คุณมาไกลแค่ไหนแล้ว และที่ใดคือที่ที่คุณต้องการจะไป ถ้าได้ไพ่ใบนี้ คุณจะมีความเข้มแข็ง เกิดปัญญาและความกล้าหาญขึ้น และพร้อมที่จะทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จ สำหรับผู้ที่อกหักผิดหวังในความรัก หรือความสัมพันธ์กับเพื่อน หรือคนในครอบครัว คุณจะได้รับโอกาสที่จะได้ปลดล็อกสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจ หัวใจของคุณจะได้แสดงออกถึงความรัก ไพ่ใบนี้บอกถึงความสำเร็จในการพัฒนาทางจิตวิญญาณ จงทำใจให้สงบและผ่อนคลาย และเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณมีความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ